สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับทางช่องของคนบ้านนา64 ชาแนล คือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ทางช่องของเฮาก็สิมาให้แนวทางของฮานอยของเซียนซาอุเพิ่น มื้อวานนี้ก็ถือว่าแตกเนาะค่ะ ถือว่าบ่หลุด ฮานอย มื้อวานนี้ ตัวเจาะมันไปออกอยู่เฉพาะกิจเนาะค่ะ68พิเศษเพิ่นก็เด่นให้0กับ8มันก็ ออก05เนาะค่ะ ธรรมดาเพิ่นก็เด่นให้ เลข เด่นเลขวิ่งเพิ่นก็ให้4กับ3มันก็ออก46เนาะค่ะ VIP เพิ่นก็ ให้เลขวิ่งเลขเด่น5กับ8มันก็ออก54เนาะค่ะถือว่าบ่หลุดเนาะค่ะเลขฮานอยของเซียนซาอุเพิ่นมื้อวานนี้ สำหรับมื้อนี้เพิ่นก็ให้แนวทางมาคือเก่าเนาะค่ะทางช่องเฮาก็เป็นสื่อกลาง ให้ เพิ่นเนาะค่ะ ทางช่องของเฮาก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทางช่องของเฮาก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ สำหรับฮานอย ของเซียนซาอุเพิ่นมื้อนี้ เพิ่นก็ เด่นเลขวิ่งของเพิ่นพิเศษก็สิมี5กับ8ค่ะ เพิ่นจับคู่ให้ก็สิมี65 85 95 86 96 98ค่ะสำหรับ3ตัวของเพิ่นก็สิมี285 598นี่ล่ะค่ะคือพิเศษ สำหรับปกติของเพิ่นก็สิมีเพิ่นเด่นเพิ่นวิ่งให้ก็สิมี9กับ2ค่ะ เพิ่นจับคู่ให้ก็สิมี2 3 2 4 2 9 3 4 3 9 4 9ค่ะ สำหรับ3ตัวเพิ่นก็ จับคู่ให้ก็สิมี924 339ค่ะนี่คือปกติของเพิ่นเนาะค่ะ สำหรับ VIP เพิ่นก็เด่นก็วิ่งให้ก็สิมี4กับ7ค่ะ เพิ่นจับคู่ให้ก็สิมี4 5 4 7 4 8 5 7 5 8 7 8นี่ล่ะค่ะ สำหรับ3ตัวเพิ่นจับให้ก็สิมี5 4 7 7 5 8นี่ล่ะค่ะคือแนวทางของเซียนซาอุเพิ่น FC ที่เคยติดตาม เพิ่นอยู่ช่องเฮฮาพารวย ก็มาเบิ่งอยู่ทางช่องของคนบ้านนา64 ชาแนล นี่เด้อค่ะ ทางช่องของเฮฮาพารวยเพิ่น งานหลายเพิ่นบ่มีเวลาได้ลงฮานอยให้กับเซียนซาอุเพิ่น เพิ่นก็เลยบอกให้แอดนี่ว่า ให้ลงฮานอยให้เซียนซาอุแทนแหน่เด้อว่าซั่นแอดก็เลยได้มาลงให้แทนเพิ่นเนาะค่ะ ฝากช่องนี่ไว้ กับพี่น้อง FC แหน่เด้อค่ะช่องเฮาของก็เปิดใหม่เป็นช่องน้อยๆอยู่ค่ะ ขอฝาก FC ที่เคยเป็นเซียนซาอุ มาติดตาม ทางช่องของแอดแหน่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แอด ก็ขอขอบคุณอาจารย์เซียนซาอุที่ให้แนวทาง ดีๆ มาให้กับ ทางช่องของแอดได้เป็นสื่อกลางให้แก่พี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งได้ติดตามกันเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เอาไว้มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ